สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาสาธิตการล้างเครื่องนะครับของ iPhone นะครับ ระบบ iOS นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับผม เราตรวจเช็คก่อนนะครับ ว่าเครื่องเนี่ยมีรหัสล็อกหน้าจอไหมครับ ถ้าเครื่องไม่มีรหัสล็อกหน้าจอ เราก็เข้าไปที่การตั้งค่าครับผม จะสังเกตได้ว่าเครื่องตัวนี้จะติดระบบ iCloud อยู่ใช่ไหมครับ ก่อนอื่นต้องเอา iCloud ออกก่อนนะครับผม ใส่รหัสนะครับ แล้วกดปิดนะครับ มันจะถามว่าเราจะเก็บสำเนาของข้อมูลของฉันไว้ใน iPhone เครื่องนี้หรือไม่นะครับผม จะเก็บสำเนาของอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราก็ไม่ก็ลงชื่อออกไปเลยครับผม กำลังเอาข้อมูลของ iCloud ออกนะครับ อ่า พอเราเอาข้อมูลของ iCloud ออกแล้วนะครับผม เรามาดูที่ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี แล้วก็ออกหมดแล้ว ทีนี้ เมื่อเราออกแล้วเราก็ทำการล้างเครื่องได้เลยครับผม ไปที่ทั่วไปนะครับ ไปที่ รีเซ็ต นะครับผม แล้วก็กดลบข้อมูลทั้งหมดและการตั้งค่าทั้งหมดนะครับผม ลบข้อมูล iPhone ครับ หลังจากนั้นก็รอจนกว่ามันจะบูตเสร็จนะครับผม บูตเสร็จแล้วนะ เมื่อบูตเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการใส่ซิมการ์ดนะครับ เข้าไปเพื่อเข้าสู่หน้าหลักนะครับผม แต่กฎของการล้างเครื่องของ iPhone นะครับ ของระบบ iOS ก็คือเอ่อต้องมีแบตเตอรี่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงจะสามารถที่จะล้างเครื่องได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าน้อยกว่านั้นมันจะค้างนะครับ ระบบทุกตัวของการล้างเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android นะครับ ต้องมีแบตเตอรี่ที่เยอะเกินเยอะกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ มันจะปลอดภัยนะครับ เวลาเรากดล้างเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการล้างเครื่องของ iOS นะครับผม iPhone นะ ระบบ iOS รอจนกว่าเครื่องมันจะบูตเสร็จนะครับผมโอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ซิมแล้วก็ทำการบูตเข้าสู่หน้าหลักได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ